5 MinutesPodcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี 2021 จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินเรื่องเอฟเฟกของเหรียญเงินนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแบบอัศจรรย์มากนะครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ มันมี งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำโดยทีมจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะครับเขาวิเคราะห์ข้อมูลการถ่ายทอดสดโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 1992 นะครับของ NBC นะที่ถ่ายทอดโดย NBC อย่างละเอียดมากๆนะฮะโดยวิเคราะห์ความรู้สึกจากสีหน้าของผู้ชนะในนาทีที่การแข่งขันจบลงนะครับ ผู้วิจัยจะให้ผู้สังเกตการดูสีหน้าของนักกีฬาเหรียญเงินจำนวน 23 คน และนักกีฬาเหรียญทองแดงจำนวน 18 คนที่วิเคราะห์ได้นะครับและให้ประเมินจากคะแนนเต็ม 10 ว่าความรู้สึกของพวกเขาใกล้เคียงกับเสียใจหรือดีใจเป็นสเกลยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่า คนเราเนี่ยสามารถประเมินความรู้สึก ของมนุษย์อีกคนหนึ่งว่าดีใจเสียใจได้เนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับมันเป็นหนึ่งในเรียกว่าสัญชาตญาณที่มีสำหรับการเอาตัวรอดของมนุษย์คือมันอยู่ใน DNA ของเรามาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษเลยนะครับ ผู้วิจัยยังให้ประเมินความรู้สึกของนักกีฬาในงานมอบเหรียญรางวัลโดยใช้วิธีเดียวกันนะครับโดยให้วิเคราะห์ภาพนักกีฬาเหรียญเงินจำนวน 20 คน และนักกีฬาเหรียญทองแดงจำนวน 15 คนจากภาพในงานมอบรางวัลนะครับ ผลวิเคราะห์ปรากฏว่าหลังจากการแข่งขันจบลงและถึงช่วงเวลาประกาศเหรียญรางวัลคะแนนความสุขของนักกีฬาที่ได้เหรียญทองแดงคือ 7.1 จากคะแนนเต็ม 10 นะครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่ใกล้เคียงกับความดีใจมากกว่าความเสียใจนะครับ ทว่าคะแนนความสุขของนักกีฬาที่ได้เหรียญเงินมีเพียง 4.8 คะแนนเท่านั้น นับเป็นการแสดงออกที่ห่างไกลจากคำว่าดีใจมาก หากพิจารณาตามความสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับตามความเป็นจริงนะครับแน่นอนว่าความสำเร็จของนักกีฬาเหรียญเงินต้องยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จของนักกีฬาเหรียญทองแดง ทว่าขนาดความสำเร็จภายในใจของนักกีฬาเหรียญเงินและนักกีฬาเหรียญทองแดงที่ได้นั้นแตกต่างกันไปในทิศตรงกันข้ามเป็นในทิศที่มันไม่ควรจะเป็นถ้าเราว่ากันตาม common sense ได้เหรียญเงินก็น่าจะดีใจกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยcommon sense นั้นอาจจะผิดนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่านั้นนะฮะ ทีมวิจัยเนี่ยได้วิเคราะห์บทสัมภาษณ์ของนักกีฬาเหรียญเงินและเหรียญทองแดงเพิ่มเติมด้วยเป็นข้อมูลนะครับโดยตรวจสอบว่าระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยนักกีฬาได้แสดงความรู้สึกเสียดาย ทำนองว่า อีกนิดเดียวเกือบได้แล้วบ่อยหรือไม่นะครับหรือว่าแสดงความรู้สึกพึงพอใจ ทำนองว่า อย่างน้อยก็ได้เหรียญนะอย่างน้อยก็สำเร็จนะครับ ผลวิเคราะห์พบว่าระหว่างการสัมภาษณ์นักกีฬาเหรียญทองแดงนะครับจะแสดงความพึงพอใจมากกว่า ส่วนนักกีฬาเหรียญเงินเนี่ยนะครับจะแสดงความรู้สึกเสียดายมากกว่า ทำไมนักกีฬาเหรียญเงินจึงไม่พึงพอใจมากกว่านักกีฬาเหรียญทองแดง ตามลำดับของเหรียญเนี่ยนะครับ นั่นเพราะนักกีฬาจะเปรียบเทียบความสำเร็จตามจริงที่ได้รับกับความสำเร็จที่จินตนาการไว้ครับ และตีความความสำเร็จตามจริงนั้นใหม่ด้วยความรู้สึกส่วนตัวแน่นอนว่าความสำเร็จตามจินตนาการของนักกีฬาเหรียญเงินก็คือเหรียญทองนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะแบบ ยืนรับเหรียญเงินอยู่แล้วเราคิดว่า ตอนนั้นนะถ้าไม่พลาดตอนเสิร์ฟเซตที่2เนี่ยได้เหรียญทองแล้ว ตอนนั้นนะถ้าเกิดว่าโหตบเสิร์ฟไม่ฟาวนะได้เหรียญทองละอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับขนาดความยิ่งใหญ่ ตามความรู้สึกส่วนตัวของเหรียญเงินเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเหรียญทองซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง พูดง่ายก็คือคนที่ได้เหรียญเงินจะคิดว่าอีกนิดเดียวอ่ะ มันก็จะได้เหรียญทองอยู่แล้ว ในทางกลับกันเนี่ยนะครับความสำเร็จตามจินตนาการที่นักกีฬาเหรียญทองแดงเปรียบเทียบคือการไม่ได้เหรียญเลยกับไอ้คนที่ไม่ได้เหรียญอีกจะเป็น 20-30 คนเนี่ยนะครับเพราะถ้าพลาดไปอีกนิดเดียวก็ได้ที่4จบเลยนะฮะที่4ไม่ได้เหรียญเลยนะครับคุณค่าตามความรู้สึกส่วนตัวของนักกีฬาเหรียญทองแดงจึงสูงกว่า คะแนนความสุขของนักกีฬาเหรียญเงินอย่างช่วยไม่ได้นั่นเองนะครับ หมายความว่าเมื่อพิจารณาอย่างเป็นกลางเนี่ยนักกีฬาเหรียญทองแดงที่ได้รับความสำเร็จในระดับที่ต่ำกว่าจึงมีความสุขมากกว่านักกีฬาเหรียญเงินที่ได้รับความสำเร็จในระดับที่สูงกว่านั่นเอง นะฮะเหมือนกรณีที่เด็กหนี C บวกได้ B ลบ จึงรู้สึกพอใจมากกว่าเด็กนักเรียนที่พลาด A ลบแล้วได้ B บวกนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันเนี่ยสิ่งเร้าที่กระตุ้นการรับรู้ทางกายก็อาจถูกตีความแตกต่างกันไปตามสิ่งรอบข้างขนาดของความสำเร็จก็อาจถูกตีความแตกต่างกันออกไป เมื่อเปรียบเทียบกับความสำเร็จอื่นนะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงความสำเร็จในจินตนาการของเราก็ตาม ความเป็นจริงจะถูกเปลี่ยนตามความรู้สึกส่วนตัวตามความแตกต่างของพื้นที่ความต่างของเวลาและความต่างของจินตนาการเช่นนี้ความเป็นจริงของเรานั้นมีความไม่ชัดในเนื้อแท้อย่างมากผมขอเน้นอีกทีนะครับความเป็นจริงของเรานั้นมีความไม่ชัดในเนื้อแท้เป็นอย่างมาก ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู